ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่หกกันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่หกสอง แปดสี่หก ครับเลขล่างก็ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาได้พี่น้องนี่ ศุกร์ที่หกกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งโลดเก้ากับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง เสียดายเนาะพี่น้องเนาะแปดสามแปดสี่แปดห้า ออกสองแปด นะครับจับคู่กายไป นะครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับว่าปูมันจะให้ตัวใดนะครับ หาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับสิวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับสัตว์บ่พี่น้อง วันจันทร์ที่เก้า ครับ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งลูด สี่กับหกพี่น้อง สัตว์บ่พี่น้อง สี่กับหกเน้นที่สี่พี่น้อง ครับ อันนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อผู้จับคู่มาให้จะมี สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์นะครับ สี่สอง สี่แปด ศูนย์แปดนะครับ หกแปด หกสอง หกเก้านะครับ เก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ครับปูเน้นที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีสี่ศูนย์นะพี่น้อง สี่แปด สี่สอง ติดสี่พี่น้อง ติดสี่มีสามหางนะครับ ครับ แต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามาเข้ากับพิจารณาเมืองเอาได้พี่น้องเด้อ ครับและที่สำคัญก็มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แถมขอให้ปังๆเด้องวดนี้พี่น้องพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาพี่น้องชัดเจนแล้วเนาะบัดเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่เก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดสี่กับหกเน้นที่สี่ ครับจับคู่ทั้งเบิดกะ เก้าชุดเก้าหางพี่น้องเนาะสองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่สองสี่แปดศูนย์แปด หกแปดหกสองหกเก้า ครับปูพเนียนในที่สี่ศูนย์สี่สองสี่แปดนะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับโดยเฉพาะที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่ง เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ใช้เบิ่งนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่ครับลาวพัฒนาเก้ากันยายนหกเจ็ด สี่กับหกเน้นที่สี่พี่น้อง สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สี่สองสี่แปดศูนย์แปด หกแปดหกสองหกเก้า ครับปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับอ่ะชัดเจนพี่น้องแคปหน้าจอครับผม อ่ะก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำด้วยนะครับเด้อ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้องฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม